สำบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน สวัสดีชาวโลก วันนี้ข้าน้อยก็ไปเก็บผักขี้เหล็กมาพี่น้อง ผักขี้เหล็กสวีเดนมาสั่น ไปเก็บมาวังนึงอ่ะพี่น้อง เสียวมากินไว้ขวบปีว่าสั่น <laughs> ไปได้มาถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย เจ้าเห็นบ่พี่น้อง ข้าน้อยก็สิต้มเล่าพี่น้องเอ้ย ไปได้มาคักอยู่ ผักขี้เหล็กเนาะ มันขึ้นมาพี่น้อง ผักขี้เหล็กบ่ได้ถืกฝนพี่น้อง ผักขี้เหล็กยังไม่ถูกฝนว่าซั่น บ่ได้ถูกฝนมันบ่ขมเด้พี่น้องเอ้ย คือบ้านเฮาล่ะ ผักขี้เหล็กกำลังขึ้นพี่น้อง งามหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ่นล่ะ ข้าน้อยก็ไปได้มาพี่น้อง ไปเข้าป่ามาหลังเลิกงานว่าซั่น น้อยก็สิเอาเหล้ามาต้ม ต้มแล้วก็สิ แช่แข็งไว้กินโดนๆพี่น้อง กินขวบปี หนึ่งปีมีครั้งเดียวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น หนึ่งปีมีครั้งเดียวพี่น้อง กะว่าสิต้มผักขี้เหล็กขาวเนี่ย คือบ้านเฮาล่ะพี่น้องรสชาติ แต่ผักขี้เหล็กแดงมันก็สิขมแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีๆนะ ยอดมันนะ กินหลายก็เป็นยาระบาย กินน้อยเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายว่าซั่นพี่น้อง เนี่ย ไผถ่ายบ่ออกพี่น้องเอ้ย กินเด้อนี่กินเด้อ เป็นยา กินเป็นยาพี่น้องเนี่ย ไปกินหลายๆก็ ไหลรั่วไหลร่วงนะพี่น้องเอ้ย ห้องนี้ค่าคลองว่าซั่นห้องน้ำ <laughs> ว่าไปพี่น้องคำเตือน ผู้ใด ลำบากการเข้าห้องน้ำพี่น้องถ่ายยากเนี่ย เนี่ย ข้าน้อย ข้าน้อยก็เป็นถ่ายยากคือกันเด้พี่น้อง อืม อย่าอันนั้นเด้อ กันไผบ่กล้ากินก็อย่ากินเด้อพี่น้อง ข้าน้อยนี่หน่วยกล้าตายกินมาแล้วสิบกว่าปี <laughs> อยู่สวีเดนสิบกว่าปีพี่น้อง เอ้ย กินไปพี่น้องเอ้ย จังได้ก็มีชีวิตอยู่ละมื้อเนี่ย กินแต่ยาเว้ยพี่น้องเอ้ยบ่ดีได้กินยาพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะท่านผักขี้เหล็กเนาะอ่า ข้าน้อยก็ไปได้มาพี่น้องเอ้ยขี้เหล็ก เพิ่นกำลังอ้วรั่วพี่น้องผักขี้เหล็กบ่ได้ถืออันฝนพี่น้อง แต่ขี้เหล็กถูกฝนเราอย่าไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อหมู่เจ้าสิท้องเสีย ต้องไปเก็บตอนที่มันบ่ทันได้ถูกฝนพี่น้อง ท้องสิบ่เสียพี่น้องเอ้ยเนี่ย ข้าน้อยก็สิเก็บนั่นที่เก็บมาหลายๆก็ย้อนสิเอามาอันแช่พี่น้องเอามาอันแช่แข็งไว้สิลวก แช่แข็งไว้พี่น้อง กินเป็นปีนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวพี่น้องเขาบ่ได้กินดุได้เนี่ยพี่น้อง แล้วไม่ได้กินบ่อยนะท่านนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะท่าน เนี่ย สำหรับอันเป็นยาระบายอ่อนๆท่านเอ้ยใครเป็นริดสีดวงถ่ายไม่ออกเนี่ยพี่น้องเอ้ยกินโลดเด้อเนี่ย อย่าว่าพี่น้องยุกินเด้อพี่น้องเอ้ยข้าน้อยนะข้าน้อยกินทีพี่น้องถ่ายดีๆนะ กินโลดกินแล้วมันก็สิเป็นยาระบายพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปเอาตอนที่ฝนตกลงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอ่ะ ถ้าหมู่เจ้าเห็นแล้วฝนตกมันสะลงนะหมู่เจ้าอย่าไปเอาเด้อ มันสิท้องเสียมันสิไทยไทยจน หมอบ่รับประกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย มันก็คือบ้านเฮาล่ะผักขี้เหล็กอะพี่น้องเนี่ย ก็น้อยก็ไปได้มาพี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวก็สิต้มให้เบิ่งพี่น้อง ไปเก็บหลังเลิกงานว่ะเนี่ย อันนี้อยู่ภาคใต้เด้อพี่น้องเอ้ยฝนบ่มีภาคใต้นะ หิมะก็บ่มีบัดนี้ก็ มันเริ่มร้อนเนาะพี่น้องเนี่ยฝนบ่มี มันก็เริ่มโป่งแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ผักขี้เหล็กสวีเดนเนาะ พุ่นอะ ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยมันกินขี้แตกขี้แตนไปเลยพุ่นนะ แกงคือบ้านเฮาแล้วพี่น้องแกงผักขี้เหล็กใส่ผักอีตู้ใส่ผัก อ่าขา บ้านเฮาก็เอิ้นผักเหม็นผักขาผักสะอมแล้วเนาะ แกงใส่ยานางพี่น้องนะใส่ผักอีตู้น้ำนะ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย ต้มผักขี้เหล็กพี่น้อง งวดนี้ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ได้เป็นหม้อพุ่นละ ต้มหลายๆขะหน่อย เพราะจีอันเอาไว้กินหนาอันหนาวนะพี่น้อง น้อยกินไว้หนาหนาวเฮ็ดไว้หนาหนาวพี่น้องเอ้ย หิมะลงแล้วมันสิบ่มีแนวกินพี่น้อง เพราะว่าปีหนึ่งมันก็ขึ้นเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย คันฝนลงก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย คันฝนลงแล้วบัดนี้อันมันถือฝน กินก็บ่ได้พี่น้องคิ้วก็คิ้วท้องเสียพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ข้าน้อยสิเตือนไว้ก่อน คันสิเก็บก็ฟ้าวเก็บตอนนี้โลดถ้านั้นจังหวัดหม่องใดพื้นที่ใดที่บ่ทันได้มีฝนลงอ่ะพี่น้อง ข้าน้อยเอาเกลือใส่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือน้ำพี่น้อง อย่าไปต้มโดนเด้อเอาต้มพอให้มันยุบ แล้วเราก็เอาขึ้นพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอัน ไม่ขึ้นมาใหม่นะยอดมาใหม่มันบ่ได้ขมมันบ่ได้ถือฝน มันก็เลยบ่ขมพี่น้อง กินแท่นสะเดาก็แซ่บพี่น้องเอ้ยบางคนก็เอื้อนสะเดาเด้อพี่น้อง ข้าน้อยก็ลวกแล้วไว้บัด สิลวกแล้วไว้ มันงามหลายพี่น้องปีเนี่ยข้าน้อยได้ไปเก็บท่านทุกปีเก็บบ่ท่านพี่น้อง ข้าน้อยบ่เก็บเด้ แต่ก่อนนี่เก็บบัดนี้ถ้าปีใดข้าน้อยเก็บบ่ท่านฝนมันหล่นลงใส่แท่นท่านบัดนี้ มันก็สิออกอาการว่ากินขิว เอามาต้มแล้วก็เหม็นขิว เวลาแกงก็ขมพี่น้องแล้วก็ท้องเสียค่ะ เนี่ยตัวนี้เด้เนี่ยคืออาการแหละอันผักขี้เหล็กบ้านเฮาพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่าถ้าฝนตกแล้วอย่ากินเด้อผักขี้เหล็กเพิ่นบอกผู้เฒ่าเก่าเนาะ แล้วพี่น้อง เก็บได้คักอยู่พี่น้องงวดเนี่ย ตาใจพี่น้องขน้อยก็หลาย <laughs> ปีนี้บ่ใครมีฝนพี่น้องเอ้ยหนาวพร้อม หนาวโดนน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยปีเนี่ย ฝนก็บ่มี ฝนไม่มี มีแต่ลมกับหนาวกับอันหิมะพี่น้อง แต่งวดนี้ก็ไคแน่อยู่ดอก ได้เก็บท่าน <laughs> เก็บท่านอัน ฝนมันพี่น้อง คักบ่คือใส่หลายแท้ว่าซั่นล้นหม้อพี่น้องเอ้ย แล้วหน่อยสิเอาอันน้ำออกพี่น้อง มันล้นแล้วล้นหม้อแล้ว รู้เลยชะตากรรม ล้นอ่ะ เก็บใส่น้ำพี่น้อง เพราะว่ามันอันหากินยากพี่น้องเอ้ย หอม หอมคือผักขี้เหล็กบ้านเฮาเหรอพี่น้อง เป็นยาระบายเนาะ หอม คนมักเนาะ อืม หน่อยก็เสียวน้ำแล้วออกก่อนพี่น้อง น้ำแล้วไหล เพิ่นสิดังติ๊ดติ๊ดเพิ่นเลย <laughs> น้ำแล้วออกก็สิ ใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือไหม อืม บ่มีกับมาบ้านยายผ้าเด้อพี่น้อง <laughs> เขาท่าแล้วพี่น้องเขาท่าแล้ว อืม ลวกเอาพี่น้องลวกเอา บ่ต้องต้มเละดอกพี่น้องเอ้ย เพราะเฮาก็เอาไว้แต่กินกับแก้วกับป่นน้ำนะพี่น้องเนี่ย ถ้าเฮาลวกแล้วมันคือกันล่ะกับผักสะเดาพี่น้อง เนี่ย มันหอมพี่น้อง เป็นยาระบายอ่อนๆเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ากินตัวถีบเนาะพี่น้อง <laughs> ยายพากินทั่วทีบเนาะว่าดิ ข้าน้อยบ่ได้กินข้าวเทียบดอก มันเป็นยาน้ำ ตั้งใจกินเป็นยา กินบ่ได้กินหลายพี่น้องเอ้ยกินแค่อิ่ม หนึ่งปีมีครั้งเดียว อืม ก็ได้สำนี่แหละพี่น้อง ซิมเบิ้งบัดนี้ เป็นจังไดเนี่ยซิมให้เบิ้งพี่น้อง อืม มันยังมีความขมนิดนึงพี่น้องถ้าผู้ใดมักขมก็สิพอดี อืม ผู้ใดมักขมก็สิพอดีพี่น้องเลย อืม อืมแซ่บหอมมันพี่น้อง สำบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้เห็นท่อนเด้อพี่น้องท่อนตัวโซ่ความผอมนะ <laughs> ล้อเล่นพี่น้อง ข้าน้อยก็ต้มผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ข้าน้อยอันที่เอาอันเก็บผัก ต้มแล้วแล้วข้าน้อยก็สิเอาใส่อันตู้แช่แข็งนะพี่น้องนะ ข้าน้อยบ่ต้มโดนเด้อพี่น้องเด้อลวกเอาลวกใส่เกลือพี่น้อง มันมันหอมเนี่ย หอมพี่น้อง แกงคือแกงบักขี้เหล็กบ้านเฮานี่ละคันบ่แกงก็ หมูเจ้าเอาไปกินลวกกินกับป่นกับแก้วเนี่ยพี่น้องแซ่บแซ่บเนี่ย กินกับป่นกับแก้วเด้อพี่น้องคืออัน สะเดานี่แหละเบิ่งจังนึงก็ได้ เนี่ย เห็นบ่ งามพี่น้องงาม อันเอาไว้กินนั่นเป็นปีพี่น้องข้าน้อยนะ สิเฮ็ดอันสิเฮ็ดเอาไว้ถ้ากินขวบปีพี่น้อง ปีหนึ่งเฮาเฮ็ดเที่ยหนึ่งกินเที่ยหนึ่งพี่น้องบ่ได้กินดุ เพราะว่าอันถ้าฝนลงแล้วเฮาก็เก็บบ่ได้พี่น้องมันสิท้องเสียเนาะ เนี่ย เก็บสำพางบ่มีฝนพี่น้อง ข้าน้อยต้มเสร็จแล้วใส่เกลือเรียบร้อย ล้างน้ำดีๆพี่น้อง คลิปนี้ยาวเด้อพี่น้องเด้อ อืม ยังพ่อใหญ่ ย่างไม่ยังเจ้าอ่ะ ก็แกะก็แกะแถวนี้ละเจ้าอ่ะอืม อืม ก็น้อยก็นี่ละพี่น้อง จะเอาไว้อันถ้ากิน ก็น้อยจะเอาไว้แต่กินโดนพี่น้อง มาแบ่งออกกับยายผ้าด้วยนี่ได้อยู่ดอกสองหม้อพี่น้อง หม้อใหญ่อยู่ทรงคืออยู่ดอกพี่น้อง ก็น้อยก็ตัดคลิปเอาคลิปมันยาวพี่น้อง แกงใส่อัน นั่นเนาะใส่กากหมูพี่น้อง แกงแซ่บๆพี่น้องเลยใส่น้ำยานางเนาะนี่ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เห็นบ่คิดฮอดบ้านเฮาอีหลีเห็นพี่น้องเลย อืม เดี๋ยวเฮ็ดไว้เทียละกำพี่น้อง เวลาหั่นเฮาก็ใส่แข็งไว้ เออ คักหลายวะพี่น้องเลย สะใจเนาะปีเนี่ย ยังว่ามาเก็บทันฝนพี่น้องสุปีข้าน้อยเก็บบ่ทันฝนได้นะ ศูนย์ให้แต่ฝนพี่น้องเลย <laughs> ปีนี้สมน้ำหนาบ่ว่าได้ข้าน้อยเก็บทันบัดนี้เห็นบ่บัดฝนน้ำฝนมันบ่ใครลงพี่น้อง Sorry Vad händer? หืม Vad händer med dig? เอ้ยจมได้ sorry เจ้านี่เหรอ หลายเทื่อเลยเจ้านี่ อ่า เห็นบ่ เป็นหยังล่ะนี่เจ้าอยากกินขี้เหล็กบ่ sorry เอ้ย เจ้าอยากกินผักขี้เหล็กน้ำข่อยบ่ <laughs> อืม ส้มคืออยู่พี่น้อง อืม ส้มคืออยู่ส้มคือ คน sorry ข่อยถ่ายรายการอยู่เจ้าเห็นบ่หืม sorry เจ้าต้องให้เกียรติข่อยเด้ sorry เอ้ย เจ้ามีเกียรติบ่ฮะ <laughs> เพิ่นหวงพี่น้องเพิ่นหวงหลายเพิ่น กันเฮาลงซ่องนี่ฮู้ทันละเพิ่นน่ะ ใส่เลยเพิ่น มันคือว่าสิกินได้วะรู้ <laughs> อืม ข้าน้อยก็แช่น้ำนอกน้ำเย็นเด้อพี่น้อง นอกน้ำเย็น ก็พอนั่นอยู่เด้อพี่น้อง ก็พอได้อันเศร้าขึ้นฮอดบ้านเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ละคนไทยในสวีเดนพี่น้องเอ้ย กินไปตามยถากรรมพี่น้อง กินแต่เนื้อแต่อันหมูหลายเฮาก็กินบ่ได้เนาะ กินผักกินหญ้าไปพี่น้องเอ้ย เพราะมันจะได้เป็นยาระบายพี่น้อง ผู้ใดเป็นฤทธิ์สีดวงนี่กินเลยแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายดีแท้เนี่ย เข้าห้องน้ำดีดีดอกพี่น้องเนี่ย โอ้ยคักหลายเนี่ย ก็น้อยก็สิเฮ็ดเป็นกำเป็นกำละเอาไว้ถ้าแกงเนาะแกงกำนึงกับหม้อนึงก็ได้อยู่ดอก เดือนละกำ <laughs> อืม sorry เจ้าไปยังเบิ่งดูเบิ่งเล่าดูเบิ่งเล่าเหมือนเล่าแกล้งข่อยเด้อพี่น้องไอ้บัก sorry แล้วหวงพี่น้องแล้วหวง อืม ว่า อืม ให้แล้วเนี่ยให้แล้วเนี่ย sorry เจ้าเป็นหยังเนาะ กันอัดรายการนี้ต้องมี sorry นำ เราต้องรบกันอยู่ตลอดใช่ไหมคะอืม อืม ไม่หยังเนาะ sorry เพิ่นอยากกินขนมอ่ะหืม เจ้าเป็นหยัง อืมได้อยู่ดอกพี่น้องเนี่ย ข่อยอันถุงนึงข่อยเฮ็ดเป็นอัน สี่กำว่าเนี่ยถุงเนี่ย ตู้เย็นมันน้อยนะพี่น้อง ก็น้อยก็เลยเฮ็ดจังซี่ล่ะ อืมเนี่ย อันยามเฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาค่อยแบ่งเอาพี่น้อง เฮ็ดเป็นกำเป็นกำเอา นั่นแหละคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องไปหาเก็บมาเด้อหมู่เจ้าอ่ะเนี่ย มันไผมากกับพี่น้องเนี่ย คืออยู่ดอกพี่น้องคือคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะพี่น้อง นี่ผักขี้เหล็กพี่น้อง ผักขี้เหล็กสวีเดนมาสั่น มันก็เป็นประมาณนี้แหละรสชาติมันก็สิออก หอมหวาน มันสิออกหอมหวานพี่น้อง หอมหวานแล้วก็จะมีรสขมน้อยๆแล้วก็ออกมันๆพี่น้องเนี่ย แต่มันบ่ถูกฝนนี่มันสิบ่มันสิบ่อันขมและบ่ขิวเด้อพี่น้องเด้อ แต่หมู่เจ้าเก็บนี่พยายาม สังเกตโลดถ้าฝนลงเราบ่ต้องไปเก็บเลย มันมีกลิ่นตัวกินทั้งขิวทั้งเหม็นท้องก็เสียพี่น้อง เขาต้องเฝ้าไปเก็บตอนที่ว่ามันกำลังขึ้นใหม่ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ได้อยู่ดอกไตกำ ถุงละสี่กำนี่ก็คักอยู่ดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อืม